เรื่อง อ่าแต่ละคนมันก็ มีธุระปะปังมันไม่เหมือนกันนะมีอ่าพูดว่าแผนงานนะครับนะมีตารางตารางการทำงานแต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับเออ อันนี้เราเราเข้าใจเราต้องเอาเหตุผล มาคุยนะครับต้องใช้เหตุผล เราจะไม่ใช้อารมณ์หรือว่าใช้ตรรกะอะไรก็แล้วแต่นะครับ เออไม่ไม่เอาแบบนั้นนะครับเราจะพูดไปแนวทางที่ว่า อ่าแต่ละคนมุมมองหรือความคิดเห็นมันไม่เหมือนกันอืม อ่าบางคนก็บอกว่าผิดนะครับบางคนก็บอกว่าโอเคไม่ผิดนะครับ อ่าตามความมุมมองนะมุมมองแต่ละคน เออ เราอาศัยว่าเราเอาเหตุผลทั้งสองฝ่ายนะครับมาหักล้างกันดีกว่าเออมาหักล้างอะไรใครที่มันมีเหตุและผลมากกว่ากันนะเราก็จะเข้าใจได้ในบริบทของเรื่องพวกนี้นะครับอืมใครจะมูลี่ใครหรือยังไงเนี่ยแอดแอดคงจะไม่ไปมูลี่หรอกนะครับเรื่องพวกนั้น เพราะเราถือว่าเราอยู่ด้วยกันมานะทำงานด้วยกันมา ก็อยู่ด้วยกันมานะครับเราจะไม่ได้อ่าไปว่ากล่าวใครหรือไปพูดยังไง หรือจะไปแบบไหนยังไงนะ เยอะด้วยบ้านพังเหรอบ้านพังเลยเหรอ คุณสุรพรนะครับ เอ่อไม่ต้องคุยแล้วแอดใช่ครับผม แอดไม่ไม่ไม่อยากคุยหรอกนะครับแอดก็พูดว่าเออแล้วแต่คนแล้วแต่มุมมองดีกว่าเมื่อใครจะมองไปที่ทิศทางไหนก็แล้วแต่ อืม เรามีเหตุผล คือเรื่องราวน่ะมันบ่งบอกถึงเรื่องราวมันเองได้นะครับ เราไม่ต้องพูดด้วยวาจาเพราะว่าคำพูดของคนมันบิดเบือนได้ เออให้เราดูเหตุและผล อ่าเอาเหตุและผลมาหักล้างกันแค่นั้นเอง ทุกคนคิดว่ามีเหตุมีผลทุกคนนะ อืม แอดถึงให้ให้แง่คิดให้ข้อคิดไปแล้วกันนะว่า คนเราเนี่ย ความจริงนะครับทุกอย่างมันย่อมรู้ แก่ใจนะครับย่อมรู้ ทุกเรื่องราวบางคนเขาก็อ่า อยู่ได้ นะด้วยตัวของตัวเองก็ ก็ดีนะครับเออถ้าใครอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเองก็ก็อยู่ไปนะครับใครที่อยู่ไม่ได้ ก็ออกไปก็ไปทำ สัมมาอาชีพอย่างอื่นก็ก็ไปทำเออเราคง ไม่ไปอ่าก้าวก่ายในเรื่องส่วนตัวนะครับและความคิดเห็น เอ่อของแต่ละมุมมองแต่ละคนหรือว่าแต่ละช่อง นะเออแล้วก็ปล่อยๆไป เราไม่อยากจะไปอะไรกัน พาดพิงอะไรกันมากมายนะ แต่ เราก็ต้องมาคุยถึงเรื่องหลักของเรานี่แหละนะครับ เอฟ ซี อืม มาคุยถึงเรื่องหลักของเรานะครับว่า อ่าพรุ่งนี้เขาจะมาหรือเปล่า นะครับตรงนี้ดีกว่านะครับเออเขาจะมาไหม เออ ไม่รู้ว่าเขาให้คำตอบมาหรือยัง <laughs> นะหรือว่าอาจไม่ว่างนะเออ นะ ไม่ว่างเขาก็รอแต่ว่าก็มีหมายกำหนดการมาให้แล้วกันนะครับมีสเก็ตนวล นะ เออมีสเก็ตนวลมาให้แล้วกันว่าเออวันไหนยังไงนะครับ นั่นแหละสิกล้าหรือเปล่า <laughs> มันไม่ได้มีอะไรเขาไม่ได้มาต้มยำทำแกงนะ เออไม่ได้มีอะไร ก็แค่มาดู เออ เออมาดูให้มันเห็นกับตา แต่อย่าลืมนะว่าบอกง่ายๆนะครับ หนีเที่ยวเนี่ย <laughs> เราอุ้ยอ้าย เหรอ ไม่ได้หนีเที่ยว จะมาดูแอร์สักเครื่องหนึ่งนะครับมันไม่ไหวนะอุ้ยอ้ายเนี่ยจะมาหาดู ไปถามเขาดูแล้วนะครับว่าแอร์เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเออยังไง โอ้ใครจะอยู่ไหวโอ้โหเหงื่อถ้าเหงื่อเหงื่อออกเมื่อไหร่นะคันนะอุ้ยอ้ายนะคันนะแอดเป็นคนที่แพ้เหงื่อตัวเองอย่างมากนะ ถ้าเหงื่อออกเมื่อไหร่นี่คันเลยคันแล้วก็เกาสิครับนะ เดี๋ยวก็จะเป็นผดผื่นคันนะครับมันไม่ไหวนะบอกตรงๆพูดกันง่ายๆนะ อืม ถ้ามีนะบอกตรงนะครับเออ เอาแอร์กี่ไปก่อน <laughs> เหรอ โอ้แอร์กี่ก็ไม่ไหวแล้วพัดลมยังไม่ไหวเลยพัดลมไอน้ำยังเอาไม่อยู่เลย เอาบอกง่ายๆพัดลมไอน้ำมันก็เอาไม่อยู่เขาบอกมันไม่จบ เออ ไม่จบ ก็แอดก็เข้าใจแหละมันไม่จบคือไม่จบ มันมันดูอะไรหลายๆอย่างเรื่องนี้นะครับคนคนพูดได้นะครับนะ คนพูดได้คนพูดง่ายๆนะคนน่ะ อ่า จะพูดยังไงก็ได้พูดให้ตัวเองดีก็ได้ เอ่อพูดส่วนมากก็จะพูดให้ตัวเองดีอยู่แล้วล่ะไม่ได้มีใครพูดให้ตัวเองเสียพูดให้ตัวเองดีอยู่แล้วแต่ว่า เหตุและผลล่ะ เอ่อว่ามีเหตุ มีผลพอไหมหรือว่าแถไปเฉยๆ เออ เขาเขาบอกมาโดยตลอดว่าเขาไม่ผิด เอ่อให้มายังไงก็ทำอย่างนั้น <laughs> เออ ให้มายังไงก็ทำอย่างนั้นเนี่ย ให้อะไรมาก็เอาไปทำอย่างนั้นแหละ เออ มันต้องมี common sense บ้างสินะบอกตรงๆนะครับเออมี ไอ คิว ของตัวเองอ่ะมีไอเดียของตัวเองอ่ะ ทุกคนก็แอดเข้าใจว่าทุกคนก็ฉลาดแหละนะครับฉลาดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น จะพูดยังไงก็แล้วแต่ มันก็หนีความจริงไปไม่พ้นหรอก เออใช่ไหม ลอง เอฟ ซี ลองคิดว่าเอาถ้าเกิด อ่ามันมีจริงเนี่ยนะครับนะ เออเรารอวัน เขาเปิดจะได้รู้ใช่ไหม อ่าก็นั่นไง มันหลายอย่างนะ เอฟ ซี นะเออคุณ เอ พี นะครับมันหลายอย่างเพราะอะไร มันหลายอย่างก็เพราะว่า ถ้าเปิดแล้วมันมีจริงเนี่ยสมมตินะมันมีจริงเนี่ย มันจะมันจะบ่งบอกถึงคนคนที่เขาทำงานคนแรกเลย เออเขาทำไมทำแล้วออกมาเป็นแบบแบบนั้น นะ ทั้งนั้นที่เขาบอกว่าเขาก็ไป ไปสืบเสาะหามาแล้วว่ามันไม่มีเขายังพูดอย่างนี้เลย นั่นเป็นคำพูดของเขาเอง เออก็ต้องจำคำนี้ไว้เลยนะครับว่ามันเราต้องจำคำนี้ไว้เลยว่าเขาเป็นคนพูดเองว่าเขาไปหาไปสืบไปอะไรมาทุกอย่างแล้ว มันไม่มีเขาพูดแบบเนี้ย เราก็ไม่รู้เราก็ไปไปค้นหาที่ไหนอะนะ เออว่ามันไม่มี เออ เขาก็บอกแต่แรกแล้วว่า ตัวจริงมันหาย เขาพูดมาแต่แรกแล้ว ก่อนให้ไปเขาบอกตัวจริงมันหายก็มีอยู่แค่นี้ แม้มีแค่นี้เราก็ต้องคิดสิว่า เราจะไปหาจากไหนล่ะเออในเมื่อมันมีซีล็อกมันซีล็อกมันมาจากไหนมันก็ต้องมาจากตัวจริง ใช่ไหมมันต้องมาจากตัวจริงแล้วตัวจริงมันมีที่ไหนบ้าง นะเออ <laughs> เจอ้วนชวนดื่ม มาอีกแล้วนะ เอออันนั้นก็ปล่อยเข้าไปเลยลาแล้วนะ ก็ให้เขาลาไปสินะเออมันไม่มีปัญหาก็เป็นเรื่องของ อ่าจิตใจของคนนะ เออแอดไม่จะไป ไปซ้ำเติมใครหรืออะไรใครหรอกก็ปล่อย เออใครทำไงก็เป็นอย่างนั้นแหละนะ แต่ว่าเรื่องเนี้ยบอกได้เลยนะครับ ถ้าพูดถึงว่ามีจริงอ่ะ เอฟ ซี เขาจะเสียด้วยนะ แล้ว แล้วโลกโซเชียลหรือว่าสังคมเขาจะมองรู้เลยว่าเอ้า เอามีแล้วทำอย่างนี้ได้ยังไงมันแพ้ได้ยังไงอ่ะเออเนี่ยแหละ เออถ้าถ้ามันมีจริงแล้วจะแพ้ได้ยังไงใช่ไหมเนี่ยเนี่ยสงสัยตรงนี้ว่าเอ้า แสดงว่าคุณไม่ไปทำเหรอหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะคิดไปแบบนั้นเนี่ย เออคุณทำไม่เต็มที่เหรอหรือยังไงไม่ใส่ใจหรือยังไงอะไรเขาจะคิดไปทางนั้นมากกว่า เออ ถ้ามีนะถ้ามีนะเออแอดก็ยังไม่เห็นตัวจริงหรอกว่ามีหรือเปล่าหรอกนะครับเออไม่เห็นหรอก เออเขาอาจจะพูดเล่นๆไปก็ได้ <laughs> แล้วเขาอาจจะจะใช้ไพ่ใบสุดท้ายคือใช้ว่าอ่าทำหน้าตาขึงขังคูคูเออทำหน้าตาขึงขังว่าเอ้ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็หนีเดี๋ยวเขาก็ไม่กล้ามาอ่าไม่กล้ามาเราก็ถือว่าเราชนได้แล้วนี่ ถ้าถ้าใจถ้าใจน้อยๆเนี่ยไม่กล้ามาเนี่ยนะ อ่า แต่แต่จริงๆเราไม่มีหรอกเรารักใคร เรารักไก่เออเห็นไหม เราจะอาศัยที่ว่ากล้าหรือไม่กล้า ดีกว่าตรงนั้นดีกว่ากล้าหรือเปล่าเออถ้ากล้าคุณอาจจะชนะก็ได้เราอาจจะไม่มีโอ้เขาไม่มีนี่โอ้โหนะเราพลาดเลยแต่ถ้าเขาไม่กล้าล่ะ แล้วเราไม่มีด้วยเนี่ยเขากล้าล่ะใช่ไหมเราก็แพ้นะสิจะเหลือล่ะใช่ไหมล่ะนี่แหละคือประเด็นนะครับ อาศัยว่ากล้าหรือไม่กล้าเท่านั้น เออใจอ่ะ เออแต่ถ้าไม่มีใจนะครับใจไม่ได้เอามาด้วยเขาก็ไม่กล้าเขาก็ไม่มา เออ เพราะว่าเขากลัวกลัวหลายอย่างนะอันนี้มันโดนหลายอย่างนะ สมมติมีเนี่ยโอ้โหเขาพลาดหลายอย่าง เออกูพลาดได้ยังไงวะ เห็นไหมเพราะว่าเขาไม่เคยยอมรับเลยว่าเขาพลาดเรื่องพวกนี้ไม่เคยเลย การทำงานจะต้องไม่พลาดสำหรับเขาอะนะ เออไม่มีคำว่าพลาด เออเพราะเขาเป็นเป็นเป็นปราชญ์นะคำว่าปราชญ์นี่ก็คืออ่าเก่ง เออปราดเปรื่องทุกเรื่อง ประมาณนั้นนะครับปราดเปรื่องทุกเรื่องเขาเก่งอยู่แล้ว เออ เออ ก็ไม่รู้แหละนะครับ เอฟ ซี นะเออมันก็เห็นกันอยู่แอดก็เพิ่งเจอนี่แหละ นะเพิ่งเจอว่าทำงานให้แล้วแล้วก็ย้อนเก็บมา เล่นงานลูกค้าเนี่ยนะ เออหาเรื่องลูกค้าอีกเนี่ยทั้งทั้งตัวเองเป็นคนทำเรื่องนี้ขึ้นมาก่อน แล้วย้อนกลับมาเล่นงานเขาอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาอย่าลืมว่าเขาถือเอกสารทุกอย่างอยู่ในมือเขาหมดเลย เห็นไหม เห็นไหมล่ะ อ่าเนี่ยตรงนี้แหละ เออ อ่ามาตลาดครับผมมาตลาด นะครับมาดู อ่าหาของเย็นๆนะนะเออ แต่คงคงไม่ได้แล้วละนะครับไปดูแล้วคงไม่ไหว นี่แหละนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ดูกันเองแล้วกันนะครับเราเราจะดูต่อไปว่าเออแล้วสุดท้ายแล้วเขายังไง เออ นะเขาจะมาหรือไม่เราไม่รู้หรอกนะเรายังไม่รู้แต่ถ้าเขามาเราก็ยิ่งดีสิใช่ไหมทุกอย่างเปิดเผย นะพอเปิดเผยออกมาแล้วเนี่ยรับได้ไม่ได้อันนี้ก็ถือว่าช่วยไม่ได้แล้วนะ เออถ้าไม่มี คุณเนี่ยคุณไปถล่มได้สิบปีอ่ะ <laughs> นะ ถ้าไม่มีเนี่ยโอ้โหก็คุยมันแอดว่าปีนี้ไม่น่ากดจบไม่น่าจบนะ ถ้าคุยนะ ปีนี้ไม่น่าจบ เออถ้าถ้าชนะถ้าเขาชนะนะเออปีนี้ไม่น่าจบ เออแล้วก็จะอ้างอยู่เรื่องนี้เรื่องเดียวแล้วพวก เหล่าบรรดาสาวกทั้งหลายก็จะถล่มนะเออ ไม่รู้ว่ามี อ่า บี ยี่สิบสองนะครับนะไม่ว่ามีอาวุธหนักแค่ไหนเขาก็จะมาถล่ม แน่ๆอ่า ทุกอ่า ทุกภาค เอ่อ พูดง่ายๆว่า อ่าพรรคพวกนี่อยู่ทุกภาค เดี๋ยวเขาก็จะรวมตัวมาถล่ม ถ้าเราแพ้นี่ถล่มแน่นอนเออนะ แต่แต่แอดไม่รู้นะว่าถ้าเกิดเขาไม่มาแล้วเนี่ย เราจะเปิดให้ดูหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้นะ เออเราไม่รู้ว่า อ่าถ้าเราบอกว่าเอ้ยถ้าเขาไม่มาเราก็ไม่เปิดหรอก อ่าไม่เปิดก็จะให้มันเป็นความลับอย่างเงี้ยนะรอให้เขามาอย่างเดียว เออแล้วพวกมันก็จะ อ่าจะงองแงงหรือเปล่าตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าถ้าไม่เปิดก็โอ้แสดงว่าไม่มีอย่างว่าอ้าวก็เขาไม่มาไง แล้วต้องเปิดต่อหน้าเขาอย่างเดียวนะเออแล้วให้เขาเห็นอย่างเดียวอย่างเงี้ยเหมือนเป็นการซื้อ ซื้อใจซื้อความกล้า แค่นั้นเอง เห็นไหมล่ะชัดเจนนะ เอฟ ซี นะ เออถ้ามาก็ชนะไปดิเอออย่างนั้นชนะมาก็ชนะไป นะ แล้ว เหล่าบรรดาสมุนทั้งหลายก็ร่วมกันละคันนี้นะเอ่อบรรเลงเพลง อินเดียทัวร์นะครับเอ่อนะเอาทัวร์มาลงกันทีเดียว ลุมถล่ม เออเห็นไหมลุมถล่มแน่นอนไม่ต้องกลัว เขาพร้อมอยู่แล้วแต่ถ้าเขาพลาดล่ะถ้าเขามาก็พลาดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะ เออเหล่าบรรดาทางนั้นก็จะอันตรธานหายไปก็จะไม่พูดเรื่องนี้เลย เออไม่พูดแล้ว พูดไปก็เข้าตัวทางนั้นเลย ไอ้เขาตรามาดไว้เยอะเนี่ย เออแล้วบางคนเนี่ย เขาบอกเดี๋ยวเขาออกมาตบเองเลยเขาพูดงั้นนะโอ้โห